พี่ธีร์ชอบความสนุกแบบนี้ค่ะ ชอบอะไรที่ลุยๆค่ะ ชอบเรียนรู้ข้างนอก พาขึ้นเขาลงห้วยเล่นน้ำ เดินบันไดสูงแค่ไหนก็ขึ้น ปีนป่ายยังไงก็ชอบอ่ะ ชอบลุยค่ะ เป็นสายลุยๆ adventure ค่ะคนนี้ ลมหนาวมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ใครมีแผนที่จะไปที่ไหนกันบ้างคะ ลมหนาวกลับมาอีกครั้งแล้วก็ทำให้เราอยากไปภูเขา แต่พูดถึงทะเลก็น่าไปนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆควรจะไปทะเลอะค่ะ อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนมาก อันนี้เราก็ไปกันที่เชียงคานที่เลยค่ะ ก็จะแวะเที่ยว ตรงนี้กำลังนั่งรถขึ้นไปบนเขากันนะคะ พี่ธีร์ก็จะมีน้าเอิร์ธคอยนั่งข้างๆประกบให้อยู่นะคะ สถานที่ที่เราไปก็คือเขาวังสะพุง ที่เชียงคานนะคะ ก็เป็นที่ที่เราชอบไปอะค่ะ ที่จังหวัดเลยเชียงคานนี่ไปบ่อยค่ะ พี่ธีร์ชอบไปรับบรรยากาศดีๆที่นั่นนะคะ ให้ทายว่าตอนนี้ตอนกี่ขวบอะคะของพี่ธีร์ ย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ ก็ประมาณ 6 ขวบนะคะทุกคน เป็นช่วงที่กำลังน่ารัก มีความสุขกับการเล่นนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ